ค่ำคืนวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น 2023-2024 ก็เดินทางมาถึง final match final day เราจะได้ทราบบทสรุปในทุกๆเรื่องวันอาทิตย์นี้ ซึ่งทุกทีมในพรีเมียร์ลีกจะแข่งแบบพร้อมกันหมดในเวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย แน่นอนว่าจนถึงตอนนี้นะครับก็ยังมีหลายเรื่องราวที่ยังไม่ได้บทสรุปที่แน่ชัดต้องบอกเลยว่ามีแต่เกมที่ไม่ควรพลาดทั้งนั้น ส่วนมันจะเป็นประเด็นอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามบ้างไปดูกันเลยครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ สิ่งแรกเกมอำลาเจอเกนคล็อปเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนี่เป็นเกมสั่งลาเจอเกนคล็อปของจริงนี่เป็นวันสุดท้ายที่เหล่าสาวกเดอะคล็อปจะได้เห็นชายผู้เป็นที่รักในฐานะผู้บัญชาทัพครั้งสุดท้ายหลังจากคล็อปนะครับประสบความสำเร็จที่นำพาพลพรรคหงแดงกลับมาอยู่จุดสูงสุดอีกครั้งคว้ามาหมดแล้วทุกแชมป์ในช่วงเวลาเกือบ 9 ปีไม่ว่าจะเป็น FA คัพคาราบาวคัพคอมมูนิตี้ชิลด์สโมสรโลกแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 ยูฟ่าซุปเปอร์คัพและที่เด็ดดวงสุดคือแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกบนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรแน่นอนว่าในเกมนัดนี้มันจะเต็มไปด้วยห้วงอารมณ์มากมายทั้งความปิติยินดีการจากลาและความสุขกรรมโศกเศร้าในช่วงเวลาเดียวกันไม่ว่าผลการแข่งขันจะจบลงอย่างไรแต่แน่นอนว่าผู้ชายคนนี้จะได้รับการอำลาอย่างสมเกียรติในฐานะหนึ่งในตำนานผู้ยิ่งใหญ่บนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรอย่างแน่นอน เรื่องต่อมาหนีตกชั้นณเวลานี้นะครับมี 2 ทีมที่ตกชั้นไปแล้วนั่นคือเบิร์นลีย์และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดส่วนอีก1โควต้าผู้โชคร้ายที่เหลือจะก็ต้องลุ้นกันว่าจะเป็นลูตันทาวน์หรือฟอเรสต์แต่แน่นอนว่าทีมที่อาการล่อๆแล่ๆสุดก็คงไม่พ้นลูตันครับเพราะว่าตอนนี้ขาข้างหนึ่งจมดินลงไปแล้วจากการรั้งอยู่อันดับ 18 แข่ง 37 นัดมี 26 คะแนนตามหลังเจ้าป่าอยู่ 3 แต้มมีลูกได้เสียเป็นรองอยู่ถึง 11 ประตูโดยลูตันทาวน์นะครับมีโปรแกรมสุดท้ายคือเปิดรังเจอกับฟูแล่มส่วนฟอเรสต์จะบุกไปเยือนเบิร์นลีย์เงื่อนไขเดียวที่ลูตันจะพลิกสถานการณ์ได้คือต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นและก็ยังต้องลุ้นว่าชนะกี่โมงแถมฟอเรสต์ก็ต้องแพ้และต้องแพ้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และแน่นอนแหละครับว่ามันเป็นเงื่อนไขที่อาจจะเป็นไปได้ยากแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะในโลกของฟุตบอลว่าจำไว้เรื่องต่อมาโควต้าฟุตบอลยุโรปณตอนนี้ได้รับการการันตีแล้วว่า 4 ทีมที่ได้โควต้าไปลุย UCL ซีซั่นหน้าประกอบไปด้วยแมนซิตี้ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และแอสตันวิลล่า ส่วนในโควต้าที่เหลืออย่างยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับจะเป็นพื้นที่ของทีมอันดับ 5 ในพรีเมียร์ลีกและแชมป์ FA คัพส่วนแชมป์คาราบาวครับจะได้ไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าทั่วนี้นะครับจะมีโควต้าเดียวเท่านั้นที่เป็นทีมของอังกฤษแชมป์ลีกครับอย่างลิเวอร์พูลครับที่การันตีได้ว่าได้ไป UCL แล้วดังนั้นโควต้านี้จะตกไปอยู่ทีมอันดับ 5 ซึ่งตอนนี้ยังหาบทสรุปไม่ได้จนกว่าจะได้ทราบกันว่าทีมใดได้แชมป์ FA คัพไม่ว่าแมนยูจะจบอันดับที่เท่าไหร่จะที่ 7 ที่ 8 พวกเขาจะได้โควต้าไปเล่นยูโรปาลีกทันทีแต่ถ้ามันตกเป็นของแมนซิตี้โควต้านี้ตกเป็นของทีมอันดับ 6 ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทีมอันดับ 7 จะได้สิทธิ์ไปเล่นยูโรปาลีกส่วนอันดับ 8 จะไม่ได้สิทธิ์อะไรทั้งนั้นทีมอันดับ 5 อย่างสเปอร์นะครับการันตีได้ว่าจบอันดับ 5 หรือไม่ก็ 6 แน่นอน ขึ้นอยู่ว่าจะตบเชฟยูได้หรือเปล่าแต่ถ้าว่าแค่ผลเสมอก็เพียงพอต่อการจบที่ 5 แล้วทางฝั่งอันดับ 6 อย่างเชลซีจะจบอันดับ 5 ได้ก็ต่อเมื่อไก่ได้ทองต้องแพ้และพวกเขาจำเป็นต้องชนะบอร์นมัธแต่ถ้าทำได้แค่เสมอก็ยังการันตีว่าจบอันดับ 6 แน่ๆส่วนแมนยูไทยยังไม่มองถึงการคว้าแชมป์ FA คัพนะครับและต้องการพื้นที่อันดับ 7 ถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็คือต้องชนะไบรตันให้ได้สถานเดียวและลุ้นให้นิวคาสเซิลไม่ชนะเบรนท์ฟอร์ดปีนี้นับเป็นปีที่ 10 บนหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกครับที่แชมป์ต้องชี้ชะตาตัดสินกันจนถึงนัดสุดท้ายโดยสถานการณ์ตอนนี้นะครับแมนซิตี้เป็นจ่าฝูงแข่ง 37 นัดมี 88 คะแนนลูกได้เสีย 60 นำหน้าปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ 2 คะแนนซึ่งมีลูกได้เสียอยู่บวก 61 ถ้าอาร์เซนอลต้องการคว้าแชมป์ลีกให้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีเงื่อนไขเดียวของพวกเขาเองนะครับคือต้องชนะเอเวอร์ตันให้ได้สถานเดียวและก็ต้องแช่งให้เรือใบสีฟ้าไม่ชนะเวสต์แฮมถ้าแมนซิตี้ทำได้แค่เสมอและอาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้พวกเขาจะมีแต้มเท่ากันที่ 89 คะแนนแต่ปืนใหญ่ของมิเกลอาร์เตต้าจะเป็นฝ่ายที่สมหวังจากลูกได้เสียที่มีมากกว่าค่ำคืนนี้เวลาเที่ยงคืนบทสรุปสุดท้ายของซีซั่นนี้จะปิดฉากลงแต่มันจะปิดฉากลงอย่างไรบอกเลยว่าเที่ยงคืนนี้ทุกอย่างกระจ่างแน่ครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ